สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ ลิ้นเปลี่ยนสีเป็นอาการของกรดไหลย้อนจริงหรือไม่ ลักษณะของลิ้นเปลี่ยนสี จะเป็นลิ้นสีออกแดงๆส้มๆแบบนี้นะครับ เป็นอาการของกรดไหลย้อนจริงหรือไม่มาฟังกันครับ อาการลิ้นเปลี่ยนสีไม่ได้ทำให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับ หมายความว่าเป็นอาการลิ้นเปลี่ยนสีก่อนแล้วค่อยมีกรดไหลย้อนตามมา อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็นกรดไหลย้อนก่อนแล้ว มีโอกาสที่จะทำให้ลิ้นเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนเป็นสีออกแดงๆส้มๆแบบข้างบนนี้นะครับ แต่คนที่เป็นกรดไหลย้อนทุกๆคนไม่ได้ทำให้ลิ้นเปลี่ยนสีทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลิ้นจะไม่เปลี่ยนสีด้วยครับ คนที่เป็นกรดไหลย้อน ก่อนอื่นต้องมาทราบก่อนครับว่ากรดไหลย้อนอาการเป็นยังไงเกิดจากอะไรนะครับ โรคกรดไหลย้อนหรือ GERD GERD หรือย่อจาก Gastroesophageal Reflux Disease อาการคนไข้ส่วนใหญ่จะมีอาการจุกแน่นลิ้นปี่ เมื่อกรดไหลย้อนขึ้นมาผ่านหลอดอาหารก็จะมีอาการปวดแสบร้อน ภาษาอังกฤษเรียกว่า heartburn เหมือนอาการปวดแสบร้อนที่หัวใจ และถ้าเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาถึงบริเวณปากเมื่อไหร่ก็จะมีอาการแสบจุกแน่นคอนะครับ เลอเปรี้ยวด้วยนะครับ มีอาการเหมือนกับกดอยู่บริเวณคอหอยเราแสบร้อนเลอเปรี้ยวมีกลิ่นเหมือนกรดน้ำย่อยออกมานะครับ จุดนี้แหละที่อาจจะทำให้บริเวณลิ้นของเราเนี่ยตุ่มรับรสมันเปลี่ยนสภาพไป เกิดลักษณะสีเหมือนกับแดงๆส้มๆแบบในภาพนี้นะครับ สาเหตุจริงๆเกิดจากหูรูดของบริเวณหลอดอาหารส่วนปลายต่อกับกระเพาะอาหารส่วนต้น หูรูดตรงนี้มันไม่แน่นครับทำให้กรดมันไหลขย้อนขึ้นมาได้นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์จริงๆต้องไปพบคุณหมอหูคอจมูกครับ เพื่อส่องกล้องเข้าไปเลยครับ ดูบริเวณหลอดอาหารลงไปถึงบริเวณหูรูดครับ ว่าตรงนั้นน่ะมีกรดไหลย้อนขึ้นมาจริงไหม หรือส่องบริเวณคอหรือโคนลิ้นเราครับ ว่ามีกรดไหลย้อนกลับขึ้นมาทำให้บริเวณเยื่อบุทางเดินอาหารตรงแถวเนี้ยมันมีการอักเสบเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ โรคกรดไหลย้อนหรือ GERD สามารถป้องกันได้ด้วยการกินแล้วห้ามนอน ห้ามกินอาหารจุกแน่นอิ่มจนเกินไปนะครับ ห้ามกินอาหารรสจัด ห้ามกินอาหารที่มีแก๊สเยอะๆ เพราะมันอาจจะทำให้กรดไหลขย้อนขึ้นมาได้นะครับ สรุปคนที่เป็นกรดไหลย้อนมักจะมีอาการปวดแสบจุกเลอเปรี้ยว ลิ้นอาจจะเปลี่ยนสีแบบนี้แต่ไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์